หนึ่งในอาณาจักรโบราณสมัยธาราวดีที่จังหวัดเพชรบุรี โบราณสถานโคกเศรษฐี และวนอุทยานที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดเพชรบุรีที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีไทยด้วยนะครับ ก็คือวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ วันนี้เราเดินทางจากหาดเจ้าสำราญนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตร เพื่อจะมาเที่ยว วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับ เลี้ยวขวานะครับ ไปทางนี้ก็จะไปวนอุทยานนางพันธุรัตน์แล้ว เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน ทางขวามือเห็นหางตาแวบๆ เราจะเลยไปได้อย่างไร เราต้องแวะสิครับ โบราณสถานโคกเศรษฐีจังหวัดเพชรบุรี โบราณสถานทาราวดีโคกเศรษฐีนี่นะครับ อยู่ห่างจากชายหาดชะอำประมาณ สี่ กิโลเมตร และห่างจากหาดเจ้าสำราญประมาณ ยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ โบราณสถานแห่งนี้นะครับ อยู่ที่ตำบลนายาง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นศาสนสถานในพุทธศาสนาแบบนิกายมหายานนะครับ สร้างขึ้นสมัยนู้นเลย สมัยธาราวดี มีอายุประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึง สิบสาม โบราณสถานแห่งนี้นะครับ ได้ทรุดโทรมปรักหักพังไป เราเลยต้องไปหาประวัติมานะครับ โบราณสถานธาราวดีโคกเศรษฐีนี่นะครับ ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างสำคัญได้แก่ พระวิหารตั้งอยู่บนเนินเขามีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ สิบ เมตร ยาวประมาณ สิบห้า เมตร มีมุกด้านหน้ายื่นออกมาเล็กน้อย ประตูและหน้าต่างเป็นช่องสี่เหลี่ยม ประดับด้วยลายปูนปั้น พระเจดีย์ตั้งอยู่ด้านหน้าพระวิหารมีลักษณะเป็นเจดีย์ทรงกลม ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ประดับด้วยลายปูนปั้นเช่นเดียวกัน พระอุโบสถตั้งอยู่ด้านหลังพระวิหาร มีลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างประมาณ สิบ เมตร ยาวประมาณ สิบห้า เมตร มีมุกด้านหน้ายื่นออกมาเล็กน้อย ประตูและหน้าต่างเป็นช่องสี่เหลี่ยม ประดับด้วยลายปูนปั้นอีกเช่นกันครับ ที่เห็นนี่ไม่ใช่สิ่งก่อสร้างนะครับ เป็นโอ่ง ที่ทางเจ้าหน้าที่จัดนำมาเรียงกันไว้ เป็นระเบียบเรียบร้อยซ้อนกันเป็นชั้นๆ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ อย่าพลาดมาแวะเที่ยวกันนะครับ ก่อนที่จะไปวนอุทยานเขานางพันธุรัตน์ และลิงที่นี่น่ารักครับ ไม่ดุร้ายเลย ไปกันต่อครับ ไปที่วนอุทยานเขานางพันธุรัตน์นะครับ ในอดีตนะครับ เมื่อขับรถมาจากจังหวัดเพชรบุรีที่จะไปประจวบคีรีขันธ์เนี่ย จะเห็นเทือกเขาทอดยาวอยู่ริมถนนเพชรเกษมนะครับ คล้ายรูปนางยักษ์นอนตาย ก็ทราบเลยว่าจะถึงชะอำแล้ว จุดสังเกตเนี่ยเป็นจุดสังเกตมาหลายชั่วอายุคนแล้วครับ ตามตำนานของชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับได้ขนานนามเทือกเขานี้ว่าเขานางพันธุรัตน์เนื่องจากเป็นเทือกเขาที่สลับซับซ้อนมองจากทะเลเห็นเขาลูกนี้ คล้ายรูปนางยักษ์นอนทอดยาวซึ่งสอดคล้องกับตำนานทางวรรณคดีนะครับเรื่องสังทองตอนที่สามและสี่
วันนั้นน่ะเจองูแถวเนี้ย งูเขียวตัว
คือท้าวภุชงค์ซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลเป็นผู้อยู่ในศีลธรรมได้มาพบพระสังนอนสลบ ด้วยความเมตตาจึงอุ้มพระสังมายังเมืองบาดาล และดูแลพระสังจนฟื้นต่อมาท้าวภุชงค์บอกพระสังว่า
สูงมาก
ตนเองและชายาไม่สามารถเลี้ยงพระสังได้นะ เพราะตนมิใช่มนุษย์ แต่จะหามารดาบุญธรรมให้ หลังจากนั้นท้าวภุชงค์ก็ส่งตัวพระสังลงเรือสำเภาทองพร้อมทั้งฝากสารไปถึงนางพันธุรัตน์ ว่าได้ส่งพระสังมาเป็นบุตรบุญธรรมของนางพันธุรัตน์นะ นางพันธุรัตน์จึงได้แปลงกายเป็นมนุษย์สวยงามและให้พี่เลี้ยงแปลงกายเป็นมนุษย์ด้วยเช่นกัน พระสังได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งนางพันธุรัตน์เข้าป่าเพื่อออกไปหากิน พระสังจึงย่องแอบเข้าไปในเขตหวงห้าม ได้พบบ่อเงินบ่อทอง และชุดเจ้าเงาะ พระสังลองเอามือจุ่มลงในบ่อทอง
รอบๆก็มีที่พักให้เรานะ
พบว่าทองได้ติดนิ้วพระสังเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออก พระสังจึงใช้ผ้าพันนิ้วไว้ นอกจากนี้พระสังยังพบซากโครงกระดูกของสัตว์และมนุษย์ถูกกินทิ้งไปอย่างมากมาย
ขึ้นไปตรงนี้กัน
พระสังเสียใจที่นางพันธุรัตน์เป็นยักษ์และปิดบังตนเองมาตลอด จึงคิดหาทางหนีตลอดเวลา จนวันหนึ่งนางยักษ์ได้ออกไปหาอาหารพระสังจึงแอบเข้าไปเข้าไปในเขตหวงห้ามอีกครั้งหนึ่งและลงไปใน
อ่านี่มีจุดพักอีกแล้ว
บ่อทองชุบตัวขึ้นมาแล้วขโมยของวิเศษคือชุดเจ้าเงาะแล้วเหาะหนีไป จนถึงเขาลูกหนึ่งเป็นเขตแดนระหว่างมนุษย์และยักษ์นางพันธุรัตน์ก็ตามมาทันจึงร้องไห้
อ๋อ นี่ครับเขา
ขอให้พระสังเนี่ยกลับไปอยู่กับพระนาง แต่พระสังกลัวมากนางพันธุรัตน์เห็นว่าพระสังไม่ยอมกลับมาแน่นอนละจึงสอนมนต์เรียกเนื้อเรียกปลาให้แก่พระสังไว้เพื่อป้องกันตัวและเป็น
ใช่
สิ่งทำมาหากินต่อไป สุดท้ายนางพันธุรัตน์จึงอกแตกตาย ชาวบ้านจึงเรียกเขาลูกนี้ว่าเขานางพันธุรัตน์สืบต่อมาจนทุกวันนี้
ไปแล้วนะ บาย